ไม่ผมมาสอนบาสครับ เฮ้ยแต่น้องปิงอ่ะเล่นเก่งนะถือว่าแบบชูต ถือว่าชูตคือน้องเขาเป็นคนชูตแม่นแล้วก็แบบเป็นคนด้วยความที่เป็นนักบอลอยู่แล้วด้วยก็เลยเป็นคนที่แบบท่าทางเอ็กซ์ไซส์อะไรดีไปหมดเลยครับ
เขามีไปซุ่มซ้อมอะไรมาเพื่อการนี้เลยปะ
นั่นน่ะสิผมเคยยิงแบบจุดโทษแพ้น้องเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่
เราอ่อนให้เขาเปล่า
ไม่ได้อ่อนผมพูดจริงนะแต่น้องน่าจะฟุกเอาจริงวันนี้
เรา train น้องส่วนตัวหรือเปล่า
ก็มีครับมี train น้องด้วยแล้วก็คือน้องชอบมาถามว่าเอ้ยพี่มีนถ้าอย่างนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็สอนไป
เฮ้ยเขามาหลอกดูดพลังดูดความรู้เราเปล่า
นั่นน่ะดิตอนนี้ผมเล่นไม่เป็นเลย
เอาถ้าดวลกันสองสองตอนนี้เป็นไง
ผมชนะ
สูสีไหมไม่อ่ะ
ผมชนะ
<laughs> ยังไงก็ไม่ยอมอ่ะ
ผมไม่ยอม
แฟนๆจะได้เห็นภาพหรือคลิปแบบตอนเรา train น้องไหม
อ่าน่าจะมีภาพบรรยากาศครับน่าจะมีอยู่ครับก็ น่าจะเห็นหลายๆแบบว่าที่แบบหลุดๆมาแล้วครับผม
มีอะไรที่ยังไม่หลุดแล้วนะคิดว่า มาแน่โดนปุ๊บมาแน่
ก็เป็นซีนต่างๆในเรื่องครับ
ดูกุ้มกิ่มนะเราอ่ะ
ก็มีอะไรแน่นอน